สวัสดีครับ
ผมช่างเล็กนะครับ
ผมช่างออฟนะครับ Phantom Thailand โดรนเกษตรสำหรับวันนี้นะครับเรามาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถังพ่นเป็นถังหว่านนะครับถังพ่นนะครับมันจะติดมากับตัวโดรนอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาเลย
Phantom ไทยแลนด์โดรนเกษตร
ตัวถังหว่านเนี่ยครับจะเป็นตัวถังที่ใช้ในการหว่านเมล็ดพันธุ์พันธุ์พืชหว่านปุ๋ยโดยหลักๆ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียปุ๋ยผสมต่างๆ ที่เกษตรกรใช้นะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นอ c เซสซอรี่เสริมเราต้องซื้อแยกนะครับแล้วก็ทางช่องเรามีรีวิวการใช้งานด้วยนะครับฝากด้วยนะครับไปดูวิธีการเปลี่ยนถังกันเลยครับโอเคนะครับขั้นแรกนะครับเราต้องเช็คนะครับว่าตัวโดรนเราอะครับเชื่อมต่อกับถังชนิดใดอยู่ โดยสังเกตจากรูปนะครับตัวนี้จะเป็นรูปถังฉีดนะครับแล้วเราก็เข้ามาเช็ค confirm ครับ จุดนี้นะครับ จากนั้นก็นี่ครับการฉีดพ่นการตั้งค่าระบบก็คือตอนนี้นะครับตัวโดรนเชื่อมต่อกับถังฉีดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนถังหว่านกันเลยครับขั้นแรกนะครับเราจะทำการถอดสายนะครับตัวนี้เป็นสายสัญญาณนะครับตัวนี้จะเป็นซ็อกเก็ตนะครับขั้นตอนการถอดก็คือเราจะหันหน้าเข้าหาด้านนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับจากนั้นเราจะทำการบีบด้านนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงจะดึงยากนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้อควรระวังนะครับอย่าให้สาย2เส้นนี้โดนน้ำนะครับระวังการเปียกน้ำด้วยนะครับละอองน้ำอะไรก็อย่าให้โดนนะครับ ต่อมานะครับเราจะทำการถอดสายน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็บิด สายน้ำจะมี2ฝั่งนะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับเราต้องถอดทั้ง2ฝั่งนะครับพอถอดเสร็จแล้วเราจะนำหัวล็อกท่อตรงนี้นะครับใส่ไว้กับท่อที่ตัวถังเพื่อกันหายนะครับ จากนั้นเราก็ล็อกสายไว้ที่เดิมนะครับโอเคครับตรงนี้เป็นสายน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราทำเหมือนเดิมเลยแกนนี้ออกบิดลงเล็กน้อยนะครับระวังน้ำหกนะครับจากนั้นดึงตัวล็อกแขนออกมาแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ล็อกสายไว้
ต่อมานะครับ คราวนี้เราก็ทำการยกตัวถังน้ำนะครับขึ้นนะครับทำการยกขึ้นตรงๆ แล้วบิดขวาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ
ต่อมานะครับเราจะทำการใส่ถังหว่านนะครับและทำการติดตั้งนะครับสังเกตนะครับขั้นแรกเลยคือเราต้องหันหน้าถังหว่านไปในทิศทางเดียวกับโดรนนะครับโดยสังเกตที่ตัวนี้จะเป็นฝาเดนปุ๋ยสังเกตให้อยู่ด้านหน้าจากนั้นเราก็ทำการใส่นะครับค่อยๆใส่ลงไปนะครับก็วางเขาลงเฉยๆแบบนี้เลย เรียบร้อยครับ ต่อมานะครับเราจะทำการใส่สายนะครับตัวนี้จะเป็นสาย BS นะครับวิธีการใส่ก็เหมือนตอนที่เราถอดถังฉีดเลยนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยค่อยๆนะครับ ดันเข้าไปให้เขาล็อก เรียบร้อยแล้วครับโอเคหลังจากที่เราทำการติดตั้งตัวถังเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องทำการรีเซ็ตตัวโดรน1ครั้งนะครับขั้นตอนแรกคือเราทำการปิดโดรนก่อนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 วินะครับจากนั้นเราทำการเปิดโดรนนะครับ กด1ครั้งแล้วกดค้างเพื่อให้ไฟวิ่งนะครับพอไฟวิ่งจนเต็มแล้วเราก็ปล่อย มีเสียง connect โดรนนะครับโอเคครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับตัวถังหว่านของเราได้ขึ้นแสดงไอคอนขึ้นมาแล้วแล้วก็น้ำหนักขึ้นเป็นค่ากิโลกรัมแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาคือเรากดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับต่อไปคือตั้งค่าเลือกระบบการแพร่กระจายนะครับตัวนี้เขาจะเปลี่ยนจากระบบการฉีดพ่นเป็นระบบการแพร่กระจายนะครับในหน้านี้เราต้องทำอะไรบ้างขั้นตอนแรกคือ 1 เราจะต้อง calibrate ภาชนะและ calibrate น้ำหนักนะครับต่อมาคือขั้นแรกเราจะ calibrate ภาชนะให้เป็น เปล่าก่อนนะครับการ calibrate ถังเปล่าตรวจสอบให้แน่ใจว่าพื้นผิวเรียบหมายความว่าจะต้องไม่มีวัสดุหรือว่าปุ๋ยพันธุ์ข้าวเม็ดข้าวอยู่ในถังนะครับเมื่อเราตรวจสอบมั่นใจแล้วเราก็กดเริ่มทำการสอบเทียบนะครับแล้วเขาจะทำการสอบเทียบประมาณ10วินาทีครับทุกครั้งที่เราทำการเปรียบเทียบนะครับเราต้องวางไว้บนพื้นผิวที่เรียบเสมอนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็กดตกลงต่อมาเป็นการ calibrate ภาชนะให้เป็นศูนย์นะครับตัวนี้จะเป็นการ zero น้ำหนักให้เป็นศูนย์นะครับพอเข้ามาเขาจะถามว่าตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าเราเทของเหลวออกจนหมดถังแล้วนะครับ โอเคเราก็ กดดำเนินการต่อและเริ่มการสอบเทียบนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการเปลี่ยนถังฉีดเป็นถังหว่านนะครับง่ายใช่ไหมล่ะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe พวกเรา DJI Phantom Thailand โดรนเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ